สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการตะลอนทัวร์ตะลอนธรรมนะคะสนทนากันกับทางท่านจันทร์แห่งสันติอโศกและท่านพลเรือเอกวรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะสวัสดีค่ะนมัสการค่ะ
นมัสการครับ แฟนๆช่องสิบสามนะครับไม่ใช่สันติอโศกถามมาบอกว่า ในคืนที่ พระพุทธเจ้า จะ สำเร็จ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยได้ผ่านมารมาผจญมารก็คือกิเลสข้างในท่านพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมว่าคืนที่ ศาสดาเราจะสำเร็จ เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย คืนนั้นผ่านอะไรมานักหนานมัสการครับ
เออก่อนที่คุณแอนก็ตามท่านบรรณวิทย์ก็ตามจะขึ้นมาสู่ ชั้นบน คือห้องส่งรายการโทรทัศน์นี้
ค่ะ
สิ่งที่เราจะต้องผ่านก็คือบันได
ค่ะ
ถามว่าบันไดขวางหน้าเราหรือไม่
ใช่ค่ะ
ขวางหน้าเรา
ค่ะ
แต่บันไดขวางหน้าเราในฐานะที่ทำให้เราสูงขึ้น
ใช่ค่ะ
ทว่ากำแพงเนี่ย ก็ขวางหน้าเราเหมือนกันแต่ปรากฏว่าทำให้เราไปไม่ได้
ใช่ค่ะ
มารเนี่ยคือสิ่งกีดขวาง พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มีมารมาผจญ ก็มีสิ่งกีดขวางข้างหน้า แต่มารในความหมายของพระพุทธเจ้าเนี่ย คือบันได ไม่ใช่กำแพง
อืม
คนจำนวนมากเนี่ยมองว่ามารเนี่ย คือกำแพงขวางทางเดินไม่ให้เราไปข้างหน้าได้ แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงเปลี่ยนสิ่งกีดขวาง ซึ่งเรียกว่ามารเนี่ยเป็นบันได ไม่ใช่กำแพง คำถามของท่านบรรณวิทย์จึงได้รับคำตอบว่า มารมาผจญเนี่ย ก็คือมีผู้มาทอดบันไดไต่ไปสู่ สัพพัญญุตญาณอันคือการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า มารคือการทอดบันได พูดก็พูดเถอะ มารคือการทอดสะพาน แห่งการตรัสรู้ให้พระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อมารมาผจญเนี่ย จึงคือโอกาสแห่งการ ไต่บันได ไปสู่ระดับสูงสุดแห่งพุทธะ อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นเมื่อท่านบรรณวิทย์ถามก็ได้รับคำตอบ ว่าพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ล้วนแต่มีมารมาผจญทั้งสิ้น ยิ่งผู้ที่ตั้งจิตปรารถนาจะบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย ยิ่งต้องเจอมารมาผจญหนักมาก ถ้าไม่มีมารจะไม่มีพระพุทธเจ้า พูดตามความจริงมารนี่แหละคือผู้สร้างพระพุทธเจ้า
ค่
และชีวิตคนทุกคนก็คล้ายๆกัน ท่านบรรณวิทย์ ต้องมีมารมาผจญในระดับบารมีของท่านบรรณวิทย์ คุณแอนต้องมีมารมาผจญในระดับบารมีของคุณแอน
ค่ะ
ท่านจันทร์ก็มีมารมาผจญในระดับท่านจันทร์นะ
อืม
ถ้าไม่มีมารเนี่ยก็จะไม่มีบารมีเคยได้ยินไหมมารบอกมี
บารมีไม่เกิดเหรอคะ
ใช่ ชัดเจนไหม
อืม
แล้วเขาถามอีกว่าแล้วทำไมบอกว่ามีทั้งพญามารเสนามารเข้ามาสู้กับพระพุทธเจ้ากว่าจะชนะมาได้โอ้โหกว่าจะรุ่งสางเนี่ยเขาบอกอ่านกันแล้วโอ้โหมันสู้กว่าจะพ้นมาได้แทบตาย
พญามารคือมารใหญ่
อืม
เสนามารก็คือลูกน้องของพญามาร <laughs> นั่นแหละ
<laughs> ฮะ ฮะ
แม้กระทั่งลูกสาวพญามาร
อืม
ยังมาในรูปของนางตัณหานางราคานางอรตีเลย
นี่เลยครับผมคงไม่ผ่านหรอก
<laughs> แม้ไปดูถูกตัวเองล่วงหน้าได้ไงเนี่ยยังไม่เจอมารเลยนะ เรียกว่ารอแพ้มารตั้งแต่ยังยังไม่มีมารมาพอ
บอกชื่อชื่อมาอย่างนี้ไม่ผ่าน
<laughs> พอได้ยินว่านางตัณหา
โอ้โห
นางราคานางอรตีนี่นะพอได้ยินก็แพ้ตั้งแต่ได้ยินแล้วเนาะ <laughs> แต่จริงๆแล้วเนี่ย คืออะไรที่เรายังไม่เจอเนี่ย มันมักจะ สิ่งที่เราไม่เจอเนี่ยมันยังไม่จริง
อืม
พอจะเข้าใจไหม เอองานการหลายอย่างเนี่ย เราไปคิดล่วงหน้าว่าแหมมันไม่น่าจะไหว ไม่น่าจะผ่านไม่น่าจะดีเอาเข้าจริงแล้วเวลาเราหันหน้าเผชิญกับมันจริงๆเอ๊ะผ่านได้เนาะ
อืม
ทำใจดีๆผ่านได้ท่านบรรณวิทย์สังเกตดูสิหลายเรื่องที่ท่านคิดว่าเอ๊ะ
อืม
ไอ้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเหลือกำลังของเราหรือเปล่าเนาะ
อืม
บางทีเรารู้สึกเลยทีเดียวว่าไม่น่าจะเป็นไปได้แต่เอาเข้าจริง พอเอาตัวไปลงนะ มันก็จะเกิดความลงตัว
ค่ะ
ขมกริบเลยไหม
อืม
อืม
พอเอาตัวไปลงเนี่ยมันก็จะเกิดความลงตัว
ค่ะ
งั้นบางอย่างคุณแอนไม่เคยทำ แล้วถ้ามัวแต่คิดเนี่ยคุณแอนก็บอกว่าฉันไม่น่าจะไหวเพราะฉันไม่ถนัด ฉันไม่เป็น
อืม ค่ะ
แต่คุณแอนก็เลือกที่จะเอาเถอะนะ ยังไงก็ตาม เดี๋ยวลองลองดูสักตั้งหนึ่ง เป็นไม่เป็นค่อยว่าอีกทีหนึ่งทำไปทำมาคุณแอนเป็นคนที่มีความเป็น
อืม
professional ในเรื่องนั้นจนได้เอ๊ะแปลกนะ แต่ก่อนฉันนึกว่าฉันทำไม่ไม่ไม่ได้ฉันทำไม่เป็น
ค่ะ
ที่คนเราทำไม่ได้เพราะไม่ได้ทำ
อืม ค่ะ ทีนี้แอมมีความสงสัยอะค่ะ สมมุติใครที่เขาเจออุปสรรคอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะบอกว่า อุ๊ย มีมารผจญ แต่บางคนบอกว่าเวรกรรมอะไรเนี่ย เหมือนแบบ เจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่าที่เหมือนมาขัดดวงหรือมาขัดทำให้เราไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ ตกลงเป็น เป็นมารผจญหรือเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรคะ
เออแม่คำถามนี้ดีมากท่านบรรณวิทย์
อืม มัน
อะไรก็ตามที่เราเจอสิ่งกีดขวางแล้วถ้าเราบอกว่ามันเป็นมันเป็นเวรเป็นกรรมเนี่ย
อ่า
นะ
หรือเจ้ากรรมนายเวรอะไรอย่างนี้
ถ้าถ้าเรามีความรู้สึกเป็นเป็นเนกาทีฟเนี่ย
ค่ะ
นั่นแหละเรากำลังรับเวรรับกรรม
อ๋อ
แต่ถ้าเรามองสิ่งนั้นเป็น positive เนี่ยเรากำลังสร้างบารมี
อ๋อ
อย่างเดียวกันเลย เรื่องเดียวกันเลย
อ๋อ
สมมุติว่า นายกมาด่าเราอะ แล้วเราบอกว่าเป็นเวรเป็นกรรมอะไรก็ไม่รู้นายกต้องมาด่าฉันด้วย
เออ อ่า
อันนี้แสดงว่าเรากำลังรับเวรรับกรรมจากนายก
อ
อืม
แต่ถ้านายกมาด่าเราอะโอ้โหเป็นโอกาสดีฉันจะได้ทำจิตใจของฉันให้แข็งแกร่งเหนือคำด่าของนายก
ืม อืม
นั่นแหละ เรากำลังสร้างบารมี
โอ้โหเนี่ยกว่าผมจะคิดได้อย่างท่านจันทร์เนี่ยโดนปรับไปเยอะแล้วพอมาด่าก็ซ้ายตรงเลยโป้งทันทีปรับห้าร้อยบาท
อ๋อ
เอ่อท่านบรรณวิทย์ตอนที่เขาด่าเราเนี่ยเขานั่งด่าหรือยืนด่า
ยืนด่าชกเลย
ยืนด่าให้นั่งลง
อ๋อ
คำด่าจะได้เลยหัวไป
เออดีฮะ
ถ้าเขานั่งด่าเนี่ยนะแอน
ค่ะ
ยืนขึ้น คำด่าจะได้ลอดใต้หว่างขาเราไป
อืม อืม อืม
เห็นไหมฟังแล้วง่ายเลยไหม
นี่ น่าจะเจอท่านจันทร์ก่อนสมัยก่อนจะฉายาผมก่อนที่จะไปเดินขบวนกับเขาเนี่ย ต่อยก่อน คุยที่หลัง
นั่น
อืมจะเจอใส่ก่อนแล้วคุยที่หลังเลย
อ่า คือจริงๆมนุษย์เราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า เรามีท่าทีกับมารอย่างไร
อื
อืม
ม
ถ้าเรามีท่าทีกับมารด้วยความรู้สึกว่าเป็นเวรเป็นกรรมเนี่ย นั่นแปลว่าเรากำลังรับเวรรับกรรม
ค่ะ
แต่ถ้าเรามีท่าทีกับมารด้วยความที่ว่าเออ บัดนี้มีโอกาสกำลังจะสร้างบารมี ถ้าไปอ่านในจริยวัตรของพระโพธิสัตว์ จะมีดังต่อไปนี้หนึ่งเป็นโรคก็เป็นโรคจะได้เสี่ยงโชคกับความตาย
อ
อืมื
ม
ไม่ได้กลัวโรคภัยไข้เจ็บนะ
อืม
เป็นโรคก็เป็นโรคจะได้เสี่ยงโชคกับความตาย อันตรายก็อันตรายจะได้ขวนขวายสร้างหลัก
อ๋อ
อืม
ไม่กลัวอันตรายอุปสรรคก็อุปสรรคจะได้รู้จักนิพพาน
อ๋อ
อืม
มารก็มารจะได้กล้าหาญทรหด
อืม
นานกำหนดก็นานกำหนดจะได้รู้อดรู้รอ
อืม
คือพระโพธิสัตว์เนี่ยบำเพ็ญบารมีแม้ยาวนานก็ไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องทรมาน คือไม่กลัวความยาวนานของกาลเวลาเนี่ย
ค่ะ
นานกำหนดก็นานกำหนดจะได้รู้อดรู้รอคบใครด้วยใจคอคบใครด้วยใจคอก็ใจคอไม่ต้องร้องขออะไรใคร
อืม
พระโพธิสัตว์เนี่ยคบเพื่อนโดยไม่หวังว่าจะได้ประโยชน์จากเพื่อน
อื ม
ไม่ตามใจก็ไม่ตามใจจะได้ขัดใจดูสักที
อืม
ถ้าไม่มีใครตามใจเรานะท่านบรรณวิทย์นะ
ครับ
ยิ่งท่านบรรณวิทย์เป็นหัวหน้างานเนี่ย ลูกน้องทำอะไรไม่ได้ดังใจไม่ตามใจอ่ะ ดีแล้วล่ะจะได้ขัดใจเราสักทีทำดีก็ทำดีไม่ต้องให้ดีเหม็นสาบ
อืม
ก็หมายความว่าทำดีโดยไม่หวัง สิ่งตอบแทน มีลาภก็มีลาภไม่ต้องร่วมหาบเสาะหา
อืม
คือเขามีลาภเราไม่ปรารถนาจะ มีส่วนในลาภก้อยซกเล็กด้วย
อ๋อ
แล้วก็นินทาก็นินทาไม่ปรารถนาโต้ตอบชอบหรือไม่ชอบนี่คือบททดสอบของพระโพธิสัตว์
อื
เป็นไงฟังแล้วจับจิตจับใจเลยไหม
ม สุดยอดเลยค่ะ
รู้ช้าไปหน่อย
นี่แหละ รู้ช้าไปหน่อยเนาะ
ค่าปรับเต็มเลย
<laughs>
<laughs> ค่ะวันนี้ก็ขอนมัสการนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ